ครับวันนี้เราจะทำเมนูลาบปลาแปบนะครับ เตรียม หอม ต้นหอมผักชี หอมแดง แล้วหั่น ตะไคร้นะครับส่วนลุงพงษ์ต้องหั่นตะไคร้ด้วยนะครับท่านผู้ชม สับเนื้อปลาก่อน มะกรูดซอย ติดแก๊สนะครับ ติดแก๊สตั้งกระทะ น้ำปลาลงไปนะครับ ถ้าอยากให้หอมนะส่วนลุงพงษ์จะใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับ หน่อยเดียวนะ คั่วให้ปลาพอสุกนะ เนี่ยพอปลาเริ่มสุกนะ นี่ใส่ไปเลย มะกรูดซอยนะครับ โอเคได้แล้วปิดแก๊ส นะครับ พริกป่นนะครับลุงพงษ์ชอบเผ็ดนะ หนึ่งช้อนนี่ ครับผงนัว นะครับ ผงปรุงรส น้ำปลาใส่ไปเลย มะนาวนะครับ ใส่ลงไป ถ้าเปรี้ยวก็ใส่ไป อันนี้ปรุงตามที่เราชอบนะครับ เสร็จแล้วเราคลุกเคล้าให้เข้ากัน เริ่มหอมไหม เสร็จแล้วเราก็ ตัดน้ำตาลหน่อยนะครับตัดมาหรือว่ากระเทียมดอง นะครับ หน่อย นี่ ขาดไม่ได้นะครับข้าวคั่ว นะครับ ใส่ไปเลย เสร็จแล้ว ต้นหอมผักชี ตะไคร้นะครับ ที่เราหั่นไว้ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ นะครับ เสร็จแล้วครับลาบปลาแปบนี่ นะครับ ลาบปลาแปบ แต่ถ้าให้หอมเป็นแบบคั่วแบบทอดก็ได้นะครับ นะฮะ นี่ หอมมากเลยหอมข้าวคั่ว แล้วเราโรยด้วย หอม นิดหนึ่งนี่ โรยไปเลยนี่ ครับลาบปลาแปบ นะ สุดยอดเมนูนะครับ อันนี้ไม่รู้ใครลองทำ มาหรือยังนะครับแต่ลุงพงษ์ก็เพิ่งลองทำครั้งแรกนะครับคิดว่าเป็นปลา ตามคลองเนี่ยน่าจะมาทำลาบได้นะครับ ก็เลยลองมาแอพพลายดูนะครับ ลองมาประยุกต์ดูนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเมนูแบบนี้นะครับ ข้าวกันพวกเรา นี่ ลาบปลาแปบ